โดนครับท่านผู้ชม โดนครับ ใส่สวยเลยตัวนี้ โดนโดนโดน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศครับ เช้านี้ บรรยากาศ ดีมากครับ หมอกหนาเลย <laughs> ก็พามาดูบ่วงดักหนู แล้วก็กับดักโมดิฟายเหมือนเดิมนะครับ ไม้ใหม่ครับไม้นี้ ผมมาดูเมื่อคืนนี้ ไม่โดนนะครับมีชนบ่วงไป สองหลัง หลังนั้นก็ไม่วิ่งเลย ไม่รู้ว่าเช้านี้มันจะ เป็นยังไง นะครับ มันจะโดนให้เราหรือเปล่า ยังไงก็ค่อยไปลุ้นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุ้นกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจ ช่องตกปลาหาอยู่หากินเนี่ยทำคลิปนี้ ต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย เดี๋ยวผมพาไปดูหลังที่มันชนเลยหลังแรกเลย นะครับเมื่อคืนนี้ ไปครับ มาเช้านี้ไม่ชนเลยเมื่อคืนนี้ชน หลังนี้แหละครับ ตอนเช้า หลังนี้ก็ยังไม่ชน หลังนี้ก็ยังไม่วิ่ง ป่าค่อนข้างจะรกนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับโดนครับท่านผู้ชม โดนแล้วแต้มแรกครับ โดนแล้วโดนแล้ว มันป่าน้ำครับ ยังไงคอตัว จัดการเลยนะครับท่านผู้ชม มันเป็นป่าน้ำครับ นั่นนั่นเห็นไหม เอาจัดการเลยก็แล้วกัน มันดึงไม่ออกครับ มีแต่น้ำครับเนี่ย แต่น้ำ เดี๋ยวค่อยดูผลงานท่านผู้ชม นี่ครับแต้มแรก ใส่สวยๆมาแล้วครับ มาแล้วแต้มแรก หลังนี้ หลักจนถอนออกไปนู่น ไม่อยู่ครับหลุดไป หลังนี้ หลักจนถอนไปเลย ไม่อยู่ได้ไงไม่ทราบนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมไปลุ้นกันต่อครับ โดนครับท่านผู้ชม โดนครับ ใส่สวยเลยตัวนี้ โดนโดนโดน นี่ครับท่านผู้ชม เอาครับ แต้มที่สวยครับ แต้มที่สองนะครับท่านเช้านี้ ยังไงเก็บแป๊บนึงครับ ครับท่านผู้ชม ก็เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง ยังไงก็ไปลุ้นกันต่อครับแต้มต่อไปว่าจะมีตัวไหม มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ถ้าหลังนั้นไม่หลุดน่าจะได้3แล้วครับหลังเรียงกันอ่ะ หลุดไป ลุ้นกันต่อครับ ครับท่านผู้ชม ก็ สำหรับภารกิจ ยามบ่วงหนูแล้วก็กับดักโมดิฟายกับไม่ลั่นเลย กับไม่กินสักหลังนะครับ ไม่มีหลังไหนมากินเลยกับเหล็กผมนะครับ ก็ บ่วง ได้ไป2ตัวนะครับ ผลงาน 2ตัวนี้ประมาณโลหนึ่ง โล ก็ถือว่าโอเคครับกับไม้ใหม่ก็ได้2แต้มนะครับก็ค่อนข้างจะหา ที่ใส่ยากก็ไปได้อยู่ข้างบนนะครับเป็นป่าหญ้าคาแถวนี้ ถ้าใกล้ๆเนี่ยไม่โดนเลย มีชนอยู่หลังหนึ่ง แล้วก็มี เขาเรียกว่าไงมันเข้าไปแล้วแล้วมันถอยออก พวกนี้น่าจะเป็นหนูพวกหนูใหญ่นะครับที่ รู้วิธีละ รู้วิธีที่จะออกนะครับมันเข้าไปผมเคยเจอหลายครั้งแล้วแบบนี้ นะครับมันเข้าไปแล้วก็มันก็ ถอยออก พอมันโดนมันไม่วิ่งเลยไปถ้ามันเลยไปมันจะลูดแล้วมันจะรัดแล้วมันจะไม่หลุดมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ ก็โอกาสหลุดน้อยแล้วก็มีหลุดไปหลังนึงนะครับข้างบนติดกันที่ได้ตัวแรก ก็ถือว่า วันนี้ โอเคอยู่ครับ ถือว่าหมานอยู่ อย่างน้อยก็พอได้ตำน้ำพริก <laughs> พอได้ตำพริกแกง ผัดนะครับพอได้ผัดพอได้อ่อม สำหรับ วันนี้เช้านี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับก่อนที่เราจะจากกันก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และให้กำลังใจ ช่องตกปลาหาอยู่หากินนะครับช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันผมก็ จะมาซ้ำหมายนี้อยู่นะครับถือว่ามันยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับมันก็ยังมีของมันยังไม่วิ่งเลย ก็ค่อยมาลุ้นกัน ส่วนที่มันโดน ถ้า มันชนส่วนมากมันก็โดนเลยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ค่อยมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ก็คงไม่มาดูนะครับ พักผ่อนนะครับเพราะว่ามันมาดูเมื่อคืนมันก็ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยวิ่งสงสัยหนูมันออกดึกนะครับ ช่วงแต่เช้า สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ